สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 นะคะ ช่องนี้จะพาให้ทุกคนรวยนะคะ DB Rich แปลว่าจะพาให้ทุกคนรวยนะคะ รวยๆวันนี้นะคะเข้านะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสูตรยี่กีห้อง LOTTO VIP ประจำวันเสาร์ที่ 8 เดือน 8 พศ 63 นะคะ สูตรที่จะเข้าก็คือสูตรที่ 4 นะคะ รอบที่จะแนะนำก็คือรอบที่ 60 จนถึงรอบที่ 69 นะคะ ตอนนี้รอบที่ 70กำลังรอลุ้นอยู่นะคะ แต่ว่าก็เข้าติดต่อกันเยอะแล้วนะคะมาดูสูตรที่ 4 นะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แล้วก็ใครไม่มีคอมพิวเตอร์ก็สามารถจดลงในกระดาษนะคะทำใช้หลักการเดียวกันเลยนะคะ ก็คือสูตรที่ 4 จะใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วยนะคะ บวก 3 ตัวบนหลัก 10 ใช้ 3 ตัวบนนะคะ หลักหน่วยบวกหลัก 10 รอบที่ 59 ออก 57565 นะคะ ก็ใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วยก็คือ 5 บวกหลัก 10 ก็คือ 7 5 บวก 7 เท่ากับ 12 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 2 นะคะ นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวน 2 แล้วก็ 3 4 5 6 นะคะ รอบที่ 60 ออก 0 8 1 6 8 นะคะ เราจะลงทุนที่ 2 ตัวล่างรูดหน้านะคะ 6 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 61 เอารอบที่ 60 มาคำนวณนะคะ1บวก8เท่ากับ 9 นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวน 9 แล้วก็ 0 1 2 3 รอบที่ 61 ออก 5 9 0 9 3 9 เข้านะคะ รอบที่ 62 เอารอบที่ 61 มาคำนวณนะคะ0บวก9เท่ากับ 9 นับเพิ่มนะ 9 แล้วก็ 0 1 2 3 นะคะ รอบที่ 62 ออก 3 7 3 9 3 9 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 63 เอารอบที่ 62 มาคำนวณ3บวก7เท่ากับ 10 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 0 นะคะ นับเพิ่มเป็น 1 2 3 4 รอบที่ 63 ออก 2 2 8 2 7 2 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 64 เอารอบที่ 63 มาคำนวณ8บวก2เท่ากับ 10 เอาแค่หลักหน่วยนะคะ ก็คือ 0 นับเพิ่มเป็น 1 2 3 4 รอบที่ 64 ออก 6 8 3 0 4 0 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 65 รอบที่ 64 มาคำนวณ3บวก8เท่ากับ 11 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 1 นับเพิ่มเป็น 2 3 4 5 รอบที่ 65 ออก 7 2 1 3 6 3 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 66 เอารอบที่ 65 มาคำนวณ1บวก2เท่ากับ 3 นับเพิ่มเป็น 4 5 6 7 รอบที่ 66 ออก 6 9 5 6 3 6 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 67 เอารอบที่ 66 มาคำนวณ5บวก9เท่ากับ 14 เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ 4 5 6 7 8 รอบที่ 67 ออก 5 9 6 8 9 8 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 68 เอารอบที่ 67 มาคำนวณ6บวก9เท่ากับ 15 เอาแค่หลักหน่วยนะคะ 5 6 7 8 9 นะคะ รอบที่ 68 นะคะ เอารอบที่ 67 มาคำนวณนะคะ รอบที่ 68 ออก 7 1 7 9 2 9 เข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 69 เอารอบที่ 68 มาคำนวณ 7 บวก 1 เท่ากับ 8 นับเพิ่ม 8 แล้วก็ 9 0 1 2 รอบที่ 69 ออก 9 1 1 9 8 9 เข้านะคะ ซึ่งเข้าติดต่อกันแล้ว 1 รอบ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 รอบแล้วนะคะยี่กีเขาจะเปลี่ยนสูตรทุก 9 รอบ 10 รอบนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ